สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับ Honda ไอคอน ครับผม ที่ว่ากำลังอัดไม่มีครับผม ถอดเสื้อสูบฝาสูบมาแล้วครับ ก้านสูบก็ยังแน่นดีอยู่ครับ สรุปแล้วก็คือ เป็นแค่ อ่าฝาสูบเป็นที่วาล์วแล้วก็ลูกสูบครับผม มาดูกันครับ ที่ถอดออกมาครับ นี่เป็นลูกสูบที่ถอดออกมาครับ ดูลูกสูบครับ ลูกสูบติดครับผม ลูกสูบติด แหวนครับ ดูแหวนครับ ปากแหวนห่างครับ ปากแหวนห่างประมาณสองมิลครึ่งครับผม ประมาณสองมิลครึ่งครับ ก็ถือว่าห่างครับผม ที่ที่สำคัญก็คือลูกสูบติดครับ แบบนี้ก็ทำให้ลดควันแล้วก็กินน้ำมันเครื่องครับ ทั้งแหวนห่างทั้งลูกสูบติดครับ ตัววาล์วครับผม วาล์วนี่ จับตามที่ดูน่าจะไอเสียน่าจะรั่วนะครับ เพราะว่าจับดูกระเดื่องวาล์วแล้วมันห่างๆ ถ้าดูแล้วถ้ามันห่างก็คือ อ่า วาล์วไอเสียครับ ต้องรั่วแน่นอนครับ มาดูกันครับ เดี๋ยวจะอ่าเอาน้ำมันเท ลงไปในพอร์ตไอเสียให้ดูครับผม ดูนะครับ นี่ครับ ใช้น้ำมันหยอดลงไปนะครับ นึกว่าจะรั่วครับ ก็รั่ว ไม่รั่วครับ ไม่รั่วครับ ไม่รั่วเลยครับ ไอเสียไม่รั่วเลยครับ มาดูไอดีครับ ไอดีจะรั่วหรือเปล่าครับ เพราะกำลังอัดแทบไม่มีนะครับ อ่า ไอดีรั่วครับผม เห็นไหมครับ เป็นน้ำวาบออกมาเลยครับ น้ำมันนี่เบนซินนี่วาบออกมาเลยครับ ก็คือไอไอดีรั่วครับผม แต่ไอเสียไม่รั่วครับ มาดูไอเสียอีกทีนึงครับ ไอเสียไม่รั่วครับผม ไอเสียน่าจะบดได้ครับ บดทำความสะอาดเปลี่ยนซีลก้านวาล์วได้ แต่ไอดีนี่ดูแล้วจมครับ ดูจม ดูจม ดูวาล์วมันจมเลิกเยอะครับ น่าจะ ได้เปลี่ยนวาล์วใหม่ซื้อวาล์วใหม่แล้วก็เจียบาใหม่ครับ ก็คือซ่อม ทั้งลูกสูบซ่อมทั้งวาล์วครับผม อันนี้ ดูอีกทีนึงครับ ไอดีครับ นี่ครับไม้วาบออกมาเลยครับ น้ำมันวาบออกมาเลยครับ คือรั่วครับผม ก็ทำให้รถไม่มีกำลังอัดครับผม หนึ่งวาล์วรั่ว สองลูกสูบ ลูกสูบหลวมครับ ติดด้วยครับ ทั้งติดทั้งหลวมครับ แล้วก็ แหวนปากแหวนก็ห่างครับ ประมาณสองมิลครึ่งครับ ถือว่าห่างครับผม ต้องห่างไม่เกิน ศูนย์จุดห้า มิลครับ ถึงจะ ถือว่ายังโอเคยังใช้ได้ครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับ ผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ